สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง เกษตรสุดใจ ก็จะมาเว้าเรื่อง การใช้ระบบหัวสปริงเกอร์ต่อจาก คลิป ที่ผ่านมาล่ะพี่น้องเกษตรสุดใจเว้าบ่จบพี่น้อง แล้วก็บ่มีตัวอย่างให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่า แบบใดมันดีแบบใดมันบ่ดี มื้อนี้ก็จะมาบอกพี่น้อง เอาตัวอย่างมาให้พี่น้องเบิ่งนำ ว่าแบบใดมันดีแบบใดมัน พอใช้แบบใดมัน บ่ดีล่ะพี่น้อง การระบบ น้ำให้น้ำอิหยังต่างๆล่ะพี่น้อง เราต้องเลือกสรรหา อย่างใดที่มันดีล่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นหัวสปริงเกอร์บ่เป็นบ่ว่าจะเป็นท่อ พี อี ท่อ พี วี ซี ทุกสิ่งทุกอย่างระบบน้ำเรา ต้องสรรหา แล้วก็ แต่งเอา ของเจ้าของล่ะพี่น้อง ว่าอันใดมันดีอันใดมันสิบ่ดี อย่างของเกษตรสุดใจนี่ก็ ระบบน้ำของเกษตรสุดใจนี่ก็ การให้น้ำนี่ก็ เป็นปั๊ม เป็นปั๊ม สองนิ้วพี่น้องเป็นปั๊มสองนิ้วแล้วก็ใส่เครื่องคูโบต้า ปั่น ขึ้นมาใส่พี่น้อง ใส่หมดหัวหมดสวนก็ใส่สองนิ้วนี่แหละพี่น้อง การความดัน ความดันนี่ก็ ก็ว่าแห้งก็แห้งพี่น้อง คันเฮาเปิดหลายหัวหรือว่าเปิดหลายทาง มันก็จะบ่แห้งพี่น้องเฮาก็ เลือกเปิดเอา ระหว่าง เฮาก็ต่อไว้หลายๆทางเฮาก็เปิดเบิ่งเอาว่าอันใดมันพอดีอันใดมันพอดีเฮาเปิดจักโต จังว่ามีอยู่ สิบโต เฮาก็เปิด แถวละ เปิด ห้าแถว ต่อเทื่อพี่น้อง เฮาก็เปิดห้าแถวก่อน หลังจากห้าแถวมันซุ่มแล้วเฮาก็จังแยกออกมาเปิดอีกห้าแถวพี่น้องสลับกันจั่งซั้น เพราะว่าแรงดันเฮามันบ่แห้งพี่น้องคันหมู่แรงดันแห้งๆนี่ก็เปิดได้ทีเดียวล่ะพี่น้องเปิดได้สิบวาล์วล่ะ แล้วก็หัวสปริงเกอร์นี่ก็แถวละบ่หลุดละยี่สิบหัวพุ่นล่ะพี่น้องความดัน กันความดันแรงสูง จังของเกษตรสุดใจนี่ก็แค่ปั๊มพี่น้องมันก็คือว่านั่นล่ะมันก็บ่ มันอาจจะบ่แรงปานใด ก็ใส่ไปตามแห้งเจ้าของนี่แหละพี่น้อง กันผู้ใดทุนหลายเขาเจ้าก็ ซื้อแบบ ความ อันหมู่บักปั๊มแรงดันสูงเลยพี่น้องเปิดแต่ละเทียนี่บักเมิดสวนเลยล่ะพี่น้อง กันน้ำดีนี่เขาเจ้าเปิดแต่ละเทียนี่เป็น เปิดเมิดสวนเลยล่ะพี่น้องจังของเกษตรสุดใจนี่มันจะเปิดเมิดสวนบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันแรงดันมันบ่ บ่แห้งแรงดันมันบ่สูงปานใด จังระบบน้ำของเกษตรสุดใจนี่ก็ใส่ตัวเดียว บ่ว่าจะเป็นหดผักบ่ว่าจะเป็น หดต้นบักทุเรียน หดทุกสิ่งทุกอย่างแหละพี่น้องก็คือใส่ปั๊มตัวเดียวเลยปั๊มสองนิ้วใส่เครื่องคูโบต้าเฮานี่แหละ ลาก ดึงดูดไป สำหรับหม่องสวนกล้วยหรือว่าสวนกำลัง ปลูกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ระบบน้ำใส่ท่อ ใส่สายยางน้ำแน่ใส่ท่อ พี วี ซี โอท่อ พี อี พี่น้องขอโทษ ท่อ พี อี แล้วก็สายยาง สายยางที่เกษตรสุดใจที่ซื้อมาหดสวนล่ะพี่น้องเพราะว่ามันก็ ตอนนี้ก็จัดระบบน้ำใหม่แล้วก็บ่ได้ลากสายก็เอาสายยางเลยสายยางแล้วก็มาเจาะแล้วก็มาเจาะหูแล้วก็ใส่ หัวมินิสปริงเกอร์น้อยใส่ ก็ถือว่าใส่ได้พี่น้องก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าสายยางเฮามันก็อาจจะบ่ทนทอ ทอ พี อี พี่น้องอืม เพราะว่าทอ พี อี เนี่ยมันจะมันจะทนกว่ากัน เพราะว่าสายยางมันคันมันเก่ามาแล้วมันก็อาจมัน ถือความร้อนความหนาวเข้าไปมันจะกรอบพี่น้องล่ะครับเวลาเฮายางไปเหยียบนี่แตกเปาะเลยสำหรับสายยาง เฮาก็ควรระวังเอาคันมันแก่คันมันใส่งานมาโดนแล้วพี่น้องเอา มาเข้าประเด็นกันพี่น้อง ระบบหัวสปริงเกอร์ หัวระบบสปริงเกอร์ของเกษตรสุดใจนี่มันจะมีอยู่สี่รุ่นพี่น้องมีอยู่สี่รุ่น และมีอยู่สี่แบบ สำหรับแบบนี้ แบบนี้มันจะเป็นหัวบากพี่น้องมันจะเป็นหัวบากบากข้างเดียวพี่น้องหัวบาก แล้วเวลาเฮาใส่น้ำมันก็จะพุ่งไปข้างเดียวกับ กับตัวอย่างนี่แหละพี่น้องก็คือต้นบักทุเรียนของเกษตรสุดใจนี่แหละ อันนี้มันก็จะเป็นหัวบากมันออกจากพุ่งไปข้างเดียวจังซี่ แต่ถือหัวดีนี่มันจะกระจายดีที่สุดเลยพี่น้องสำหรับหัวบากนี่แต่ว่ามันก็ได้ข้างเดียว สำหรับหัวบาก มันจะกระจายน้ำได้ดีได้ดีมากๆแต่ว่ามันได้ข้างเดียวพี่น้อง สำหรับหัว หัวบาก หัวบาก แล้วก็มารุ่นที่สองก็มา ลูกหมุนพี่น้องลูกหมุน ลูกหมุนตัวนี้นี่ก็หมุนดีพี่น้องหมุนดีแต่ว่าข้อเสียมันก็ มันก็จะมาแตกพวกลูกหมุนตัวนี้แหละมันจะแตก ธรรมดาแล้วมันจะมีตัวตัวกลมๆอยู่ขอบขอบมันนี่พี่น้องขอบขอบมันจะเป็นตัวบังน้ำแล้วก็พาน้ำให้กระจายดี แต่เวลามันมาถือแดดถือหยังเข้าไปแล้วมันจะกรอบมันจะกรอบง่ายพี่น้องมันจะกรอบง่ายแต่ว่าหมุนดี หมุนดีมากๆเลย แต่ว่ามันถึงใส่งานบ่ได้โดนพี่น้องแค่สองปี สองปีก็ได้ทิมแล้วตัวนี้พี่น้อง แล้วก็สำหรับตัวที่สาม ตัวที่สามมันจะเป็นใบพัดพี่น้องเป็นใบพัด แต่ว่าตัวนี้นี่จะหมุนดี หมุนดี แต่ว่ามันก็บ่ดีทุกโตไปเสมอไปดิพี่น้องมันก็หมุน แต่ว่าโตมันหมุนดีน่ะมันหมุนดีเวลาเศษหญ้าเศษเงียเงียมามันมันก็จะบ่บ่คาพี่น้องมันจะบ่คา มันจะบ่คาแล้วก็มันก็ มันก็จะหมุนดี คันมันบ่หลายอีหลีนี่มันจะบ่คาพี่น้องมันจะหมุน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 ไปอืม กะ จะขอแนะนำรุ่นนี้พี่น้องรุ่นนี้รุ่นนี้ แต่ว่ามันก็จะมีรุ่นดีรุ่นบ่ดีอยู่ใบพัดตัวนี้มันก็หมู่เป็น สังกะสีมันก็อาจจะมีมันมีอยู่พี่น้องมันก็อาจจะมีหลายบาทไปแน่น้อยหนึ่งแพงไป สำหรับตัวที่สี่ ตัวที่สี่มันจะเป็นลูกหมุนแบบนี้พี่น้องลูกหมุน ลูกหมุนกลมๆแต่ว่าเกษตรสุดใจได้เอามาใส่แล้ว ตอนที่แรกนะหมุนดีดีพี่น้องหมุนดีครับ บัดเวลาน้ำมันเข้ามาเต็ม เต็มตัวนี้ เต็มโบกเนี่ย บัดนี้มันจะหนักหรือจังใดก็บ่ฮู้สาเหตุมันคือกันล่ะมันจะบ่หมุนล่ะพี่น้องบาดนี้เอาละ กูคืออยากหมุนกูก็หมุนกูบ่คืออยากหมุนก็บ่หมุนนี่แหละ ตัวนี้พี่น้องแล้วเกษตรสุดใจก็ได้มาเจาะ แล้วก็เอาเหล็กเผาไฟแล้วมาเจาะ มาเจาะเป็นหูเพื่อว่าให้ระบายน้ำมันน้ำออกพี่น้องแต่ว่ามันก็หมุนดีเป็นบางตัวคือเก่า หาลังตัวก็บ่หมุนคือกันพี่น้องบัดเวลาข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเศษเงียหญ้านี่เข้าไปอั้นอยู่ในเนี่ย ในหูนี่แหละพี่น้อง บ่ออกเลยบาดนี้บ่หมุนเลยนอกจากว่าเราจะไปถอดล้างเอากี่กันเงียออก อู้ยุ่งยากพี่น้องตัวนี้อืม ยุ่งยากแล้วก็ เวลาขี้เงียเข้าไปอั้นแน่นี่มันจะบ่หมุนเลยพี่น้องมันจะบ่หมุนเลยนี่ตัวนี้ เอา อันนี้ก็เกษตรสุดใจก็มาเว้าเรื่องหัวสปริงเกอร์แบบใดดีบ่ดีให้พี่น้องได้ฟัง แต่ว่าให้ไปเลือกใส่เอาเองเด้อพี่น้องแต่ว่าเกษตรสุดใจได้ลองใส่มาแล้วว่าตัวนี้ บ่เข้าท่าพี่น้องตัวนี้บ่เข้าท่าเอาจังใดก็ฝากไว้ พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะให้ไปเลือกหาใส่กันเอาเองสำหรับหัวมินิสปริงเกอร์หรือว่าหัวสปริงเกอร์แต่ว่ารุ่นนี้นี่ ใส่ได้พี่น้องใส่ได้แต่ว่ามันก็บ่บ่หมุนดีไปทุกโตปานใดพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าเกษตรสุดใจเอามาใส่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคเลยตัวนี้อ่ะ เอาจังใดก็ฝากไว้พี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าคือเดิมแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีครับ